ดอกไม่มี
ร้องโห เล่มาเล่มาเล่เล่
ได้บอเต้ นี่
ได้
ได้นะ
ไหนทำน่ารักหน่อยลูกทำน่ารักหน่อย
ไหนดู
โอ้ยโอ้ย
เล่บอด
ทำน่ารักหน่อย
ต้องควานหน่อย
พวกนี้เหรอ
เล่โลโบ
โตไหมเนี่ย
บอเล่บอ
ควานหน่อยนะ
ยิ้มหวานหวาน
ดอกดอกได้ไหม เดี๋ยว
อืม โอ้โอ้ อย่าดึงดิดึงแล้วไม่ได้ถ่ายไงคะ พี่ชี้ทำดีๆลูก
อ๋อ
อาจู เอ๊ะ
อันนี้ยังเล็กเลยเนี่ย ฟังนิด
เอ๊ะ
ได้
เอ๊ะน่ารักจังเลยลูกสาวใครน่ารักจังเลย เออ ไอติดหลังพี่บอย บุนบุนบุนในบุนบุนก่อนอย่าดึงสิเดี๋ยวไม่ชัดเดี๋ยวไม่สวย หนูพี่ชิมุดซ่วมแล้ว
ลูกลูกไง พี่เฮ้ย ดูลูกเขาพูด
ขี้อะไรอ่ะ
พี่อะไรอ่ะ
เอ๊ะ
เอออยู่เธอช่วย
เอ๊ะ ไหน จ๋า จ๋า พี่ชิป พี่ชิปพูดดีๆลูก
มันไม่ เย้ โอ้ย สงสารฟิวนะเขา แม่ดูดิ แม่เป็นทางฉี่
เอ๊ะ